สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Roadmairang นะฮะ วันนี้จะมารีวิวเจ้า ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ของผมนะฮะ แต่งอะไรไปมั่งนะฮะวันนี้ของแต่งนี่เดือนละชิ้นเดือนละชิ้นนะฮะ แต่งไม่เยอะครับผม แต่งสองสามชิ้นนะฮะ อย่างแรกที่เห็นเตะตาเลยนะครับผมก็คือ เจ้านี่นะฮะ นี่เจ้าแฮนด์แฮนด์บาร์แฮนด์อ้วน ทรง Street Fighter นะฮะ แต่ว่าเอามากลับหัวกลับหางนิดนึงนะฮะให้มันเป็นทรงนี้ นี่ตรงข้างๆก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่สองก็อยู่คู่กันเลยนะครับผมก็จะเป็นกระจกปลายแฮนด์นะฮะทรงกลมคู่ละสองร้อยบาท จาก Shopee นะฮะ ของแต่งที่ผมได้มาทั้งหมดนี้ก็มาจาก Shopee ทั้งนั้นนะฮะ ได้มาเพราะมันถูกแล้วก็ผมชอบทำเองด้วย อย่างที่สามนะครับเป็นนี่ครับเป็นท้ายสั้นนะฮะนี่สวยปะไม่น่าสวยเท่าไหร่ เป็นท้ายสั้นก็อันละสองร้อย สองร้อยบาทพอดีนะฮะ ได้จาก Shopee เหมือนกันครับผม ก็นะฮะ ของแต่งของผมก็จะแต่ง รถผมจะแต่งแนวนี้นะฮะ เรียบๆง่ายๆ เพราะว่าวัยรุ่นไม่มีตังค์นะฮะ นี่เห็นครับผมก็ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ครับผม ส่วนเรื่องของท่านั่งนะฮะ ถามว่าหมอบไหมเหรอ ก็ไม่หมอบเท่าไหร่นะฮะ อารมณ์เหมือนขับ เหมือนขับ อะไรวะ อาร์ สิบห้า ป่ะ แต่ว่าคนขับ อาร์ สิบห้า เนี่ยมาบอกว่ามันเมื่อยกว่านะฮะ ผมว่ามันไม่เมื่อยนะ ผมผมว่ามันสบายดีออก แล้วก็พวงกุญแจของผมนะครับ เป็นเต่านะฮะ ที่ซ่อมหัวมาแล้วนะครับผมโอ้รถที่อะไรโคตรแรงเลยอุ้ย แรงมาก อุ้ย แม่ ในหมู่บ้านแท้ๆก็จะวิ่งเร็วอีก ให้ตายสิ แล้วกลับมาสนใจรถกันต่อ เป็นไร เป็นไร มานี่เฮ้ย พวก <laughs> ร้อนร้อนร้อน สำหรับรถผมนะครับ ก็แต่งเท่านี้นะฮะ ง่ายๆเรียบๆแม้แต่อุดกระจกก็ไม่มีนะ นี่นี่นี่อุดกระจกก็ไม่มีกล้องชอบไม่โฟกัสเป็นไรไม่รู้ก็นะฮะ ใครชอบคลิปของผมนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Roadmairang และเพจ Facebook Roadmairang นะครับผมงั้นก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปคิดคอนเทนต์ลงช่องอีกก่อน ลงแม่ง เดือนละครั้ง สองเดือนครั้ง มีผู้ติดตามที่ไหนวะ <laughs> ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ